มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำผิดกว่า สิบสอง ครั้งสัญญาจะไม่ก่อเหตุอีก พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางนา คุมตัวนายชาลัดผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาพระโขนง ลงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังก่อเหตุปาก้อนหินใส่รถประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน บนถนนบางนาตราดที่บริเวณจุดเกิดเหตุสะพานลอย ตรงข้ามแฟลตการเคหะบางนา เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ ซึ่งทันทีที่มาถึงตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปจุดแรกบริเวณ ที่นายชลัดเองลงรถโดยสารประจำทาง ด้านหน้าแผนการเคหะบางนา บริเวณถนนบางนาตราดขาเข้า ก่อนจะเดินไปหยิบหินตัวหนอนขนาดสองก้อน ที่ด้านหน้าแฟลตใส่ถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุก็คือบนสะพานลอยคนข้าม ก่อนที่จะเขวี้ยงหินลงมา ต่อกันถึงสองครั้ง จากนั้นเมื่อเขวี้ยงหินเสร็จแล้ว ผู้ก่อเหตุเดินข้ามสะพานลอยมาลงบริเวณ ถนนบางนาตราดขาออก และขึ้นรถโดยสารประจำทางหลบหนีไป ระหว่างควบคุมตัวนะคะทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ก่อเหตุ ยืนยันว่าหลังจากนี้ตัวเองจะไม่กระทำความผิด พร้อมสัญญาว่าจะไม่ก่อเหตุลักษณะดังกล่าวอีก โดยยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุมาแล้ว สิบสอง ครั้ง เบื้องต้นขอโทษกับสิ่งที่ได้ทำลงไปกับผู้เสียหายทุกคน ภายหลังการสอบปากคำนานกว่า สาม ชั่วโมง ต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงเนื่องจากอารมณ์ชั่ววูบ ประกอบกับการดื่มสุราและเป็นคนเร่ร่อน นอกจากนี้ตำรวจยังได้ให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบตรวจสารเสพติดนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรายงานผลการตรวจ ส่วนอาการจิตเวชที่หลายคนหลายฝ่ายกังวลว่าผิดปกติ ซึ่งจากการพูดคุยสามารถตอบคำถามได้และให้การได้ จึงเข้าข่ายไม่ใช่ผู้ป่วย หรือว่าต้องส่งไปโรงพยาบาล โดยวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม จะนำตัวนายชลัดไปฝากขังศาลอาญาพระโขนงในข้อหาพยายามฆ่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ